สวัสดีค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิ้วในรายการ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิ้วพาคุณผู้ชมมาชมคอนโดมิเนียมในโซนบางซื่อกันบ้างค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่า Fresh Condominium คอนโดนี้ตั้งอยู่ที่ซอยกรุงเทพนนทบุรี 13 แขวงบางซื่อ เขตบางซื่อ กรุงเทพมหานครค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าอยู่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าสามารถเดินทางได้สะดวกสบายนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัว หรือว่าจะเป็นรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วง ทั้งจากสถานีเตาปูน และก็สถานีบางซ่อน หรือว่าจะเป็นรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน จากสถานีบางโพนั่นเองค่ะ รอบๆโครงการรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าค่ะ อย่างเช่น Big C Tesco Lotus และก็ Gateway บางซื่อนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วก็ยังอยู่ไม่ไกลกับ Union Mall และก็เซ็นทรัลลาดพร้าวอีกด้วยนะคะ แล้วโครงการนี้ภายในโครงการเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันให้กับลูกบ้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง เข้าออกโครงการด้วยระบบคีย์การ์ด Access ค่ะ แล้วก็เข้าออกอาคารด้วยระบบคีย์การ์ดเช่นเดียวกันนะคะ ภายในโครงการยังมีพื้นที่ส่วนกลางค่ะ ที่เป็นพื้นที่สีเขียวให้ลูกบ้านได้ใช้เป็นพื้นที่ในการพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนสวยๆสระว่ายน้ำทั้งของเด็กและก็ของผู้ใหญ่ มีฟิตเนสให้ลูกบ้านได้ใช้เป็นพื้นที่ในการออกกำลังกายด้วยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตามมิ้วขึ้นไปชมด้านบนตัวห้องกันดีกว่านะคะ ว่าห้องนี้จะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าห้องที่มิ้วพามาชมแล้วค่ะ ห้องนี้เลขที่ 267/140 อยู่ที่ชั้น 7 ของอาคาร A เดี๋ยวตามมิ้วเข้าไปชมด้านในตัวห้องกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ห้องนี้มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 28.83 ตารางเมตรค่ะ มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และก็ 1 ห้องนั่งเล่น เปิดประตูเข้ามาเราจะพบกับโซนของครัวกันก่อนเลยค่ะ ซึ่งมีการ built-in ไว้ให้บางส่วนแล้วนะคะ เป็นส่วนของเคาน์เตอร์ มีตู้สำหรับจัดเก็บอุปกรณ์ครัวต่างๆ มีซิงค์ล้างจานค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็สามารถวางตู้เย็นได้ แล้วก็วางชั้นวางรองเท้าได้นะคะ เดินลึกเข้าไปติดกับห้องครัวก็จะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งเรามีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้แบบครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟา ตู้โชว์ ตู้เก็บของค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งท่านสามารถเลือกเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมเป็นชั้นวางทีวี แล้วก็ชุดเครื่องเสียงต่างๆได้ค่ะ และที่ห้องนั่งเล่นก็มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ด้วยนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ถัดจากห้องนั่งเล่นเมื่อเราเดินลึกเข้าไปก็จะเป็นโซนของระเบียงนะคะ ซึ่งบริเวณพื้นที่ของระเบียงค่ะ ท่านสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการซักล้างได้ วางเครื่องซักผ้า วางตู้อบได้ค่ะ แล้วก็สามารถตากผ้าที่บริเวณนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน และจากระเบียงของชั้น 7 ท่านก็สามารถชมวิวสวยๆของสระว่ายน้ำและก็สวนของคอนโดมิเนียมนี้ได้ด้วยค่ะ ถัดจากห้องนั่งเล่นก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ซึ่งมีประตูกั้นพื้นที่อย่างเป็นสัดส่วนนะคะ ภายในห้องนอนเรามีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้บางส่วนแล้ว ทั้งฐานเตียง เตียง ตู้เสื้อผ้า และก็โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ และที่ห้องนอนจะมีหน้าต่างบานใหญ่เลยค่ะ ที่สามารถรับแสงแดดจากธรรมชาติได้ เปิดเพื่อระบายอากาศได้ และก็ชมวิวสวยๆของสระว่ายน้ำได้ด้วยค่ะ และคอนโดมิเนียมนี้มี 1 ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะอยู่ภายในห้องนอนเลยนั่นเอง ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ ทั้งโถสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้า แล้วก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้ง มีการกั้นเป็นห้องอาบน้ำไว้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังเฟรชคอนโด เริ่มต้นที่หน้าตลาดเตาปูน จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าถนนกรุงเทพนนทบุรี ขับตรงไป 700 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยกรุงเทพนนทบุรี 13 ขับต่อไปอีก 600 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคอนโดมิเนียมห้องนี้น่าอยู่ใช่ไหมคะ เพียงแค่ตกแต่งเล็กน้อยเก็บกระเป๋าเสื้อผ้ามาก็พร้อมเข้าอยู่แล้วค่ะ หรือถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากจะนัดกันมาดูสถานที่จริง ก็สามารถติดต่อกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราได้เลยนะคะ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมบริการที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้แล้วเราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยค่ะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ แล้วก็คอนโดมิเนียมค่ะ แต่ว่าวันนี้เวลาของมิวหมดลงแล้วนะคะ ส่วน EP หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหนฝากติดตามชมกันด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ